ที่ผมเคยทำคลิปไปว่าเชื่อมข้อต่อโซ่นะครับทำไมถึงต้องเชื่อมดูนะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่ง โซ่ที่มันขาด มันก็จะขาดตรงนี้แหละครับมันไม่ได้ขาดตรงข้อตัวอื่นนะ มันจะขาดตรงข้อต่อประจำนะครับ ทำไมต้องเชื่อมดูนะครับ แต่ไม่ ดูยี่ห้อไม่มียี่ห้อนะครับ ไอ้พวกตัวที่ตัวถูกที่ผมผมต้องเชื่อมเพราะอย่างนี้แหละครับ พอใช้ไปนั้น สักระยะมันจะคอนนี่ยังใหม่อยู่นะเนี่ยเช็ดออกใหม่มากเลยนะ น่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยเนี่ยแต่มันก็คอนแล้วอะ ทำไมต้องเชื่อมนะครับเนี่ย จะดราม่าผมเลยเนี่ยผมก็ต้องเชื่อมนะครับ ผมกันไว้เพราะว่าบางทีขี่ไปได้ออกจากร้านไปวันเดียวมันก็ขาดแล้วอะแล้วผมก็ต้องตามลูกค้าไปทุ่งนาเงี้ย มันเสียเวลาผมผมเสียเวลาเชื่อมไปเลยดีกว่าจบๆไม่เพิ่มต้นทุนลูกค้า เพราะว่าผมเชื่อมมันไม่ได้ไม่ได้เสียเยอะหรอกค่าเชื่อมอะ